นี่มาดูโมเดลนะครับของ Rom Convent นะครับ ถนนก็จะเป็นถนนคอนแวนต์นะซอยคอนแวนต์เข้ามาตรงนี้จะมี auto parking นะเขาบอกมี 2 จุดนะฮะ auto parking ที่นี่ให้ก็เป็นแบบ เข้าไปจอดบนวงกลมนี่นะแล้วเดี๋ยวมันมีแท่นมาตักรถเข้าไปก็ดีนะเข้ามาแล้วไม่เบียดดี นะครับคือลดข้อจำกัดเรื่องแบบคนกลัวความอึดอัดอะไรเงี้ยเข้ามาถึงก็จะเจอสวนนะครับ แล้วก็ต่อด้วยล็อบบี้นะพวกล็อบบี้ก็จะออกแนวแบบ relax อะเป็น CBD Retreat ใช่ไหมคืออยู่ใจกลางเมืองแต่อยู่เหมือนโรงแรมนะ ดีเลยนะฮะแล้วก็สเปคที่นี่ก็กระจกบานใหญ่นะถ้าเพื่อนๆดูในโมเดลก็จะเห็นว่ากระจกมันค่อนข้างใหญ่ทีเดียวส่วนกลางก็จะเป็นชั้น 1 ชั้น 2 นะ แล้วก็ค่อยขึ้นมาที่ด้านบนนะ ด้านบนก็เป็นชั้น 30 กว่าๆนะก็จะต่อกันแบบ 3-4 ชั้นเลยด้านบนนะ มีสระว่ายน้ำ นะครับมีฟิตเนสมีสวน มีอะไรนะมีสนามเด็กเล่นมีอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเขาให้ส่วนกลางมาถ้าเทียบกับจำนวนยูนิตแค่180ยูนิตนะ ส่วนกลางให้มาค่อนข้างเยอะนะสระว่ายน้ำก็ดูดีเลย นะยาว 25 เมตรนะว่ายได้จริงจังนะฮะ ส่วนสเปคก็จะมีแบบโซนที่มันลดหลั่นลดหลั่นลงมาตรงนี้ก็ต้องไปเช็คพวก layout ห้องหน่อยนะครับ layout ห้องส่วนใหญ่จะเป็น one bed มีบางส่วนนะครับ two bed จะเป็นส่วนเยอะหน่อยนะครับประมาณ 40% นะ แต่ที่นี่ผมถือว่าตอบโจทย์นะ exterior ก็ผมว่าสวยนะมีความเป็นไม้มีความเป็นอะไรเงี้ยดูดีเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู layout ดู detail กันอีกทีหนึ่ง